สวัสดีค่ะ คุยเพลินนะคะ คลิป2นะคะ <laughs> คุยเพลินจนถึง11 นาทีเขาให้อัดแค่10นาทีเนาะไม่เป็นไร10นาทีก็อัดได้แต่ถ้าเกินนี้เอาเข้าลงไม่ได้นะฮะคือเขาห้ามเราอัดยาวๆนะคะเขาบอกว่าถ้าอัดยาวๆคุณก็ไปนั่งคุยกันเลย <laughs> เดี๋ยวจะบอกว่าถ้าคุณจะอัดยาวๆคุณก็ไปนั่งคุยกันเลย <laughs> รู้สึกขออนุญาตเปิดพัดลมนะรู้สึกจะ มันฟ้าครึ้มนะแต่มันไม่ลม แต่มันครึ้มๆนะครึ้มๆเหมือนฝนจะตกนะ เขาบอกว่าพายุจะเข้านะ2วันนี้นะคะพายุจะเข้า คือพายุจะเข้าแต่มันยังไม่ตก แต่พัดลมคุณสุก็ เสียงดังๆนะคะ ดูเหมือนจะ อายุมากเท่ากับเจ้าของ <laughs> อายุมากแล้วก็เจ้าของก็นะอาการ ก็แก๊กนะตัวเราก็แก๊ก เข่าคุณสุก็ปวดนะคะปวดไปหมดเลย <laughs> ใส่เสื้อตัวนี้ดูขาวนะคะโอเค เดี๋ยวคุณสุจะ อัดการต่อแขนแล้วก็ การทำคอที่ฟางให้แคบนะคะจะอัดลง YouTube แล้วก็ส่วนที่จะสอนในการถัก ขึ้นคอยังไงเดี๋ยวคุณสุขออัดตัวนี้ไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวถ้างั้นมันจะเพลินแล้วก็เวลาจะมาถักอันนั้นแล้วค่อยว่ากันอีกทีนะเนาะ คุณสุยังชอบดอกไม้อยู่ โอเค คุยกันแบบคนชอบถักกับคุณสุตอนนี้ก็มาตัว <laughs> ขำก่อนนะคะคิดชื่อลายไม่ออกมันเยอะจัดแล้วคิดไม่ออกนะคะพวงชมพูนะ พวงชมพู ตัวพวงชมพูตัวนี้นะคะ เป็นเบสตัวนี้ก็คือเขาจะเหลืองอมเขียวนะคะ ST05 นะคะเส้น20คุณสุถักเส้น20ทั้งหมดอันนี้ถ้าต่อดอกคุณสุจะถักเส้น18นะคะโอเคนะคะ Summer Soft 20นะคะอันนี้สุไปกลับประมาณ7รอบนะคะ7รอบเดี๋ยวเวลาเจ็บแขนก็จะยุ่งยากหน่อยหนึ่งเพราะว่าแขนเขาฟังนะคะก็จะทำให้เขาแคบ <laughs> ยุ่งยากหน่อยหนึ่ง <laughs> หน่อยหนึ่งใช้สมองนิดหนึ่งอะไรเงี้ยไม่หรอกค่ะ ก็ไม่ยุ่งยากหรอกค่ะ <laughs> เพียงแต่ว่าเรา บางคนเขาบอกว่าทำยังไงเดี๋ยวก็สุจะอัดให้อีกทีหนึ่งว่าจะแขนว่างๆนี่เราทำให้แคบแบบไหนนะคะเดี๋ยวเพื่อนจะได้ตามนะคะเดี๋ยวรอชมเนาะตัวนี้คืออก 37นะคะ36 37แต่ดูเหมือนเขาแคบๆอยู่เนาะ <laughs> ดูเหมือนเขาแคบๆอยู่ก็ เดี๋ยววัดดูนิดนึงเมื่อวานนี้หาเส้นวัดไม่ได้นะคะวันนี้ก็หาได้ค่ะเพราะวันนี้วัดแต่เช้าแล้วนะคะ ทำพลาดเรื่อยค่ะ กรรมการชอบพลาดเรื่อยนะคะ35เอง ดีแล้วได้ประมาณ35 36นะคะ35 36โอไม่รู้ลูกค้าจะได้ป่ะ ถ้าไม่ได้ก็เอาเองแล้วก็ถักให้ใหม่นะคะ <laughs> ถ้าลือก็เหนื่อยนะ ถ้าลือก็เหนื่อยนะคะ เดี๋ยวให้เพิ่มโซ่ตรงนี้ เดี๋ยวต้องเพิ่มโซ่ตรงนี้แล้วค่ะ เพิ่มโซ่ตรงนี้ใหม่นะคะ รู้สึกมันแคบอ่ะมันแคบนะคะ เพิ่มโซ่ใหม่เนาะ โอเค ไม่เป็นไร นะคะเหลือรื้อแถวหนึ่งเดี๋ยวเพิ่มโซ่นะคะ เดี๋ยวเพิ่มโซ่ เราทำเองไม่เป็นไรหรอกค่ะเหนื่อยหน่อยนะ <laughs> แต่รื้อก็เหนื่อยนะรื้อก็เหนื่อยโอเคตอนนี้ก็คลิป2แล้วคุณสุก็เดี๋ยวเราชมแล้วกันเนาะ เราชมแล้วกัน ตัวนี้ก็คุณสุจะอัดให้ชมนะคะเพราะคุณสุใกล้เสร็จนะเดี๋ยวเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จเลยอะไรเงี้ยเดี๋ยวลืมอัดนะคะเดี๋ยววันนี้ก็สัญญาว่าจะทำคอให้ฟังแล้วให้แคบทำแบบไหนคุณสุจะอัดลง YouTube ให้นะคะแล้วก็ต่อแขนให้ชมนะคะว่าแขนสับปะรดเราต่อยังไงนะคะโอเคเอางั้นแล้วกันเนาะคะ ตอนนี้คุณสุจะมาคุยเรื่อง เมื่อวานนี้คุณสุขายผ้าถุงเชียงใหม่นะคะตัวนี้นะคะคุณสุขาย200 บาทนะคะถ้าซื้อ200ถ้าซื้อ2ตัวขึ้นไปคุณสุขาย190 บาทก็มีเพื่อนอุดหนุนไปเยอะเหมือนกันนะคะก็เหลือสีละผืนผืนนี้ก็เหลือผืนเดียวนะคะผืนนี้ก็เหลือผืนเดียวนะคะถ้าใครอยากได้นางไปเก็บไว้เดี๋ยวคุณสุหลบให้ถ้าใครอยากได้นางไปเก็บไว้ก็รีบซื้อนะคะเพราะว่าจะหมดแล้วนะคะ ผ้าเขาคล้ายกันกับตัวนี้ค่ะคือก็ทอแน่นเส้นไหมเส้นได้เลยแล้วเวลาใส่ก็จะสบายนะคะเขาก็จะแนบเนื้อเราแล้วก็ใส่หน้าร้อนได้สบายนะคะสำหรับผ้าตัวนี้นะคะ เขาจะบางพอดีแล้วเวลาอัดผ้ากาวเขาจะพอดีเปี้ยนะคะถ้าใครลองไปตัดแล้วคนจะรู้แล้วใครเคยใส่ก็จะรู้นะคะโอเคตอนนี้คุณสุจะมาพูดถึงผ้าถุงที่ไปตัดมาให้ลูกค้านะคะ เป็นของคุณพี่ที่อเมริกานะคะ ก็ตัดมาทั้งหมดเลยนะคะ15 ผืนแล้วเสร็จทั้งหมดก็จะเตรียมส่งเพราะว่าคุณสุกำลังจะขึ้นดอกรักนะคะพอเสร็จตัวนี้นะคะพรุ่งนี้จะขึ้นดอกรักให้พี่เขานะคะดอกรักแล้วก็ ต้นสนแล้วก็ ช่อดอกไม้อีก3ตัวนะคะเตรียมแพ็คนะคะเตรียมแพ็คส่งนะคะก็น่าจะโอเคในเดือนนี้นะคะ อาทิตย์หนึ่งขอเวลาอาทิตย์หนึ่งนะคะ ก็น่าจะโอเค <laughs> ตอนนี้มาดูแอบดูผ้าถุงพี่เขานะคะที่เอาไปตัดคือผ้าถุงเชียงใหม่นะคะผ้าถุงเชียงใหม่พี่ก็ตัดตัวนี้พี่เขาตัดเป็นป้ายนะคะพี่เขาตัดเป็นป้ายเนาะ ช่างเขาเพิ่งมาส่งเมื่อเช้าส่งแบบรีบๆส่งตั้งแต่ยัง คุณสุเพิ่งตื่นยังไม่ล้างหน้าเลยนะฮะ เพราะเขาจะรีบไปทำงานเนาะ เขามาส่ง นะคะอันนี้คือการตัดป้ายนะคะปัดใต้สำเร็จนะพี่เขารู้สึกจะเอว32นะคะสู่เอว26มันก็จะใส่ให้ชมไม่ได้นะคะ รู้สึกมีตำหนิหน่อยหนึ่ง แต่ต้องบอกช่างเขาว่าถ้ามีตำหนิให้ก็ตำหนิไว้ข้างในนะคะแต่ผืนนี้ก็ต้องขอโทษแต่คุณสุก็ไม่รู้ว่าช่างเขา หลบหรือไม่หลบนะคะ ก็แต่หลังๆนี่คุณสุจะฉลาดขึ้นมาแล้วคุณสุก็จะ ติดให้เขาว่าตรงนี้มีตำหนินะให้หลบอะไรเงี้ยเขาก็จะทำตามคือก็ หลานเขาก็ตัดเยอะนะคะหมายความว่า เขาตัดเยอะแล้วกันที่เขาจะมา ดูเขาก็เลยเหมือนงานเขาก็เลย แล้วบางทีคุณสุก็มาตัดเส้นด้ายเองนะคะประมาณนี้นะคะช่วยๆกันนะคะ ช่วยกัน ช่วยเขานะคะ ตัดเส้นด้ายแต่ก่อนส่งคุณสุก็ ตรวจงานอีกทีหนึ่งหมายว่าตรวจรายละเอียดของขี้ด้ายอีกทีหนึ่งนะคะ ถือว่าอุดหนุน ให้หลานมีงานทำนะคะ หลานสาว เขาก็มีลูกสองคนเราก็ช่วยเขานะคะ <laughs> ดีกว่าเราไปให้คนอื่นตัดใช่ไหมคะ อันนี้คืออัดผ้ากาวนะคะตัดป้ายนะคะคุณสุคิด300 บาทนะคะ ก็จะมี เชือก ผูกข้างในให้นะคะ เนี่ยนะคะผูกข้างในให้นะคะ เป็นไปผูกโบข้างในแล้วก็มีรังดุมนะคะ รังดุม3อันแล้วก็มีกระดุมที่เราแต้ม นะคะ แต้มให้นะคะเวลาใส่แล้วก็ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้แล้วก็เราก็ผูกข้างในก่อนเห็นไหมคะ ผูกเชือกก่อนเห็นไหมคะผูกเสร็จแล้วค่อยมา เกาะนะคะแล้วก็ติดกระดุมนะคะ ค่อยมาติดกระดุมอย่างนี้นะคะกระดุม3 เม็ดนะคะ ก็จะเป็น งานตัดป้ายนะคะตัดป้ายของคุณสุนะคะ คุณสุคิด300 บาทนะคะในการตัดป้ายนะคะจะซื้อผ้าถุงคุณสุแล้วก็ฝากไว้อาจจะช้านิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่า อย่างต่ำเราก็ได้งานฝีมือคืองานเราก็ไม่เสียอะไรเงี้ยขี้เกียจติด <laughs> นะคะก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะเรียบร้อยงานอัดกาวหลานเขาก็ทำเรียบร้อยเพราะว่าเขาก็กลัวน้าว่าอยู่แล้วเพราะคุณสุก็เป็นคนที่ละเอียดระดับหนึ่งนะคะระดับหนึ่งการที่จะตัดให้คุณสุได้ก่อนอื่นคือเราก็ผูกตรงนี้ก่อนคือพอเราเกาะเสร็จใช่ไหม เราเกาะเสร็จแล้วเราก็มาผูกตรงนี้นะคะ ผูกโบตรงนี้นะคะ แล้วก็ผูกตรงนี้นะคะ ผูกเป็นโบอย่างเงี้ยนะคะเราค่อยมาติดกระดุมนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ อยู่ค่ะ <laughs> ตามสบายเลยค่ะ <laughs> คนมาบ้าน สวัสดีทุกคน <laughs> คุณแม่มีคุณแม่คนหนึ่งที่บ้านใกล้กันบ้านตรงข้ามที่ปลูกดอกลำดวนดอกลำดวนเชื่อไหมคะบานทั้งต้นเลยนะคะหอมหอมมาบ้านที่บ้านคุณสุนี่แหละค่ะเพราะว่ารั้วติดกันตรงข้ามแค่ถนนนะคะเขาปลูก3ต้นนะคะลำดวนเต็มเลย <laughs> คนหอมคนปลูกให้ปุ๋ยแล้วก็พรวนดินเป็นเจ้าของบ้านนะคะเป็นคุณแม่แต่คนหอมเป็นบ้านคุณสุนะคะลมมันจะมาทางนี้ฮะลมมันจะผ่านทางนี้คุณสุก็จะนั่งเป ที่สวนหย่อมคุณสุใช่ไหมคุณสุนั่งเย็นๆคุณสุก็จะสูดกลิ่น ลำดวนคุณสุว่าต้องขอบคุณคุณแม่ที่ปลูกดอกลำดวนให้ดม <laughs> เดี๋ยวคลิป3นะคะพูดได้เพลินละ